สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีนะคะ มาจะมาทำเมนูอะไรรู้ไหมคะ เมนูเต้าหู้ผัดค่ะ ก่อนอื่นเราจะมาผัดทอดเต้าหู้ก่อนเนาะ ทอดเต้าหู้ก่อนค่ะ เต้าหู้นิ่มนะ เต้าหู้นิ่ม เต้าหู้นิ่มนะคะ เราก็มาผัดให้มันแข็งตัวหน่อยเนาะ มันเป็นเต้าหู้นิ่มนะคะ เต้าหู้นิ่มจะอร่อย มันเป็นเต้าหู้ต้มจืดเนาะ เต้าหู้กระดานเนาะ เต้าหู้กระดานเราก็จะมาผัด ก็ผัดให้มันแข็งตัวหน่อยนึง มันถึงจะผัดน่ากินนะคะ เราก็จะมีกระเทียมเจียวก็มี ผัดใส่หลายอย่างค่ะ ใส่หน่อไม้ฝรั่ง ใส่ถั่วงอก ใส่กุ้งนะคะ มีพริก มีหอม มีผักอะไรก็ใส่ได้นะคะ ทุกคน มีผักอะไรก็ใส่ได้ค่ะ เราก็จะมาทอดเต้าหู้ก่อนให้มันแข็งตัวสักหน่อยนึง ไม่ต้องทอดให้มันแข็งมากนะคะ เต้าหู้มันเป็นเต้าหู้อ่อนนะ มีผักอะไรก็ใส่ได้นะคะทุกคน อร่อย มีกะหล่ำผักกาดขาวก็ใส่ลงไป เราก็จะมีผักกาดขาวอยู่หน่อยนึงเราก็ใส่ได้นะ เสียดายผักใส่ลงไป กระเทียมเจียวของเราก็มีแล้วนะคะ เราก็จะมาทอด ให้มันแข็งตัวสักหน่อยนึงแล้วค่อยมาผัดเนาะ มันถึงจะน่ากินเนาะ ปกติต้องซื้อไอ้เต้าหู้อีกอย่างนึงเนาะ ไม่เป็นไรเต้าหู้อันนี้ก็อร่อยมันนิ่มดี เป็นเต้าหู้อ่อน เต้าหู้กระดาน อันนี้เต้าหู้ข้าวต้มจืดเนาะ เป็นเต้าหู้ต้มจืดนะคะ เต้าหู้ตัวนี้ ก็อร่อยเหมือนกันแหละ ขอให้มันเป็นเต้าหู้เนาะ เราไม่ต้องไปใส่น้ำมันจนเยอะแยะนะคะ ทอดให้มันจับตัวหน่อย จะได้ไม่เละไม่เละ เราก็มีกระเทียมเจียว เราก็ใส่กระเทียมเจียวไปเลย กระเทียมเจียวของเราก็มีแล้ว เราก็ใส่กระเทียมเจียวของเราไปเลย กระเทียมเจียวของเราเจียวไว้แล้วค่ะ เป็นเต้าหู้กระดาน เต้าหู้ต้มจืดเนาะ มันจะไม่ค่อยแข็งหรอก ไม่เป็นไร มันจะได้อร่อย นิ่มดีหอมหอม หอมมากเลยค่ะ เราก็มาใส่กุ้งกันเลยนะคะใส่กุ้งตัวใหญ่ๆใส่ลงไป กุ้งตัวใหญ่เราใส่ลงไปค่ะทุกคน เราก็จะมาใส่น้ำปลาทิพรส ซอสฝาเขียวค่ะไม่ต้องใส่เยอะเดี๋ยวเค็มค่ะ ตามด้วยรสดี จะเค็มไหมเนาะรสดีเทจากเลย แล้วก็ชูรส น้ำตาลทราย หาช้อนก่อนตักน้ำตาล น้ำมันหอยยังไม่ได้ใส่เลยนะ อันนี้คือน้ำตาลทรายของเรานะคะน้ำตาลทราย แล้วก็มาเติมน้ำมันหอยนะคะน้ำมันหอย ตามด้วยน้ำมันหอยของเรานะคะน้ำมันหอยจะใส่ตู้เย็นไว้นะน้ำมันหอย ไว้ข้างนอกเดี๋ยวมันเปรี้ยว น้ำมันหอยต้องใส่ตู้เย็นไว้ค่ะทุกคน ไปข้างนอกมันโดนความร้อนเดี๋ยวมันเปรี้ยวเนาะ ชิมรสชาติดู อร่อยแล้ว ใส่น้ำตาลอีกนิดนึง เราก็มาใส่ผัก ผัดรวมมิตรไปเลยมีหน่อไม้ฝรั่งน้องอีทก็ให้หน่อไม้ฝรั่งมาเราผัดรวมมิตรไปเลยค่ะทุกคน ผัดผักหลายอย่างรวมกันไปเลยมีทั้งถั่วงอกมีทั้งหน่อไม้ฝรั่ง มีทั้งผักกาดขาวโอ้ยผักสารพัดผัก ถ้าใครชอบเผ็ดก็ใส่พริกลงไป ผัดหน่อไม้ฝรั่งให้มันสุกก่อนเนาะ อันนี้ก็คือพริกของเรานะคะพริก ขี้หนู พริกขี้หนูถ้าใครชอบเผ็ดก็ใส่พริกลงไปจะได้มีรสชาติ เราทางเราของเราจะผัดไม่มันนะคะ ของเราจะผัดไม่มันนะคะ เติมน้ำไปนิดนึง เติมน้ำไปนิดนึง ของเราจะผัดไม่มันนะคะ หน่อไม้ฝรั่งจะได้สุก ใส่ถั่วงอกไปหน่อยนึงค่ะ ถั่วงอกไม่ต้องใส่เยอะเดี๋ยวกินไม่หมด ตามด้วยต้นหอม โอ้มาหลายอย่างแต่น้องประธาน คงจะอร่อยน่าดูเนาะผัดเต้าหู้ <laughs> ผัดเต้าหู้อ่อน ผัดเต้าหู้อ่อนใส่ผักรวมจ้าทุกคน มาอร่อยด้วยกันนะจ๊ะ น่ากินน่ากินผัดเต้าหู้อ่อนใส่ผักรวมค่ะ พอแล้วสุกแล้ว ชิมรสชาติ ทางเราจะผัดไม่มันนะคะ ถ้ามันแล้วมันจะไม่อร่อย อร่อย อร่อยมากเลย พอแล้วค่ะพอแล้วปิดแก๊ส ปิดแก๊สนะจ๊ะ เดี๋ยวตักใส่จานค่ะ มา
นี่ใช้กินไม่ได้ของสาหร่ายนะ
มาตักใส่จานกันเลยนะจ๊ะ เป็นอันว่าเรียบร้อยแล้ว ผัดของเราก็สุกแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟเลย พร้อมเสิร์ฟเลยอ่ะ ให้พ่อใหญ่เขากินก่อนเขาหิว อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ มากินด้วยกันนะจ๊ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน มาเด้อ มาเด้อ มาแซ่บนำกันจ้า ผัดผักรวมใส่เต้าหู้ ใส่กุ้ง ใส่หน่อไม้ฝรั่ง ต้นหอม ถั่วงอกผักกาดขาวจ้า มากินนำกันเด้อ แซ่บแซ่บ